เมนูมื้อนี้ก็คือต้มไก่ครับ หมี เอามานี่ ไปมาไปมาคุณ คุณทุกคนแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ไปดานมาหาเตี้ยนเลย นี่ครับไก่ดำทั้งตัว ผลงานของหมาตัวนี้ อ่ะจัดการ นี่ฮะเมนูวันนี้ก็คือ เมนูยังกับมันนี่
อบไก่ดำอบ
อบไก่ นี่ครับไก่ดำครับ
อบสมุนไพร
เรียบร้อยแล้วครับ ข้างในเบื้องกระดูก กระดูกก็ดำ แต่เนื้อยังไม่ดำเท่าไหร่ ข้างในข้างในก็ไม่ดำเท่าไหร่ เป็นลูกผสม ไก่ดำมันกระดูกดำปะ
ดำกำลัง
อันนี้ว่าดำปะไหนแสดงว่าเป็นลูกผสม
บ่ดำบ่ได้
อ่ะโอเคครับ ตก มาอีกแล้วครับพี่น้อง
เลยตกเลย
อ่ะระหว่างนี้ก็มาเบิ้งครับ
ผมข้ามเรา เอาเนี่ยอาบน้ำลูกมานำ
นี่
เอาเสียผ้ามานำเอาแม่เด็กไปไม่แรงมันจะบ่รอดดอก
หมกไก่
มาอยู่พี่มัวดีแล้ว เก็บแห้งจังไป
อะไรคือยังก่อนดี
อบไก่
อบไก่เขาปรุงก่อนใส่ต้องใส่ไฟบ่
แมนจ้ะ
เอาก็ใส่น้ำลายใส่
เอาเดี๋ยวมันก็จะงวดลงไป
อบไก่ดำ ตัวรสดี
บางๆชึบ
คล้ายๆสลายพี่น้อง
เดี๋ยวชิมดูกันนะ
ห้วยระบบนี่
ครับบ่ได้ใส่อะไร กรอบแล้วก็บาง
ฟังฟังเสียง
อุ้ยใครกับสาหร่ายมากไหมแม่
ใบหม่อนเหรอ
อืมรสชาติรสชาติดีกว่าอยู่
ใช่ยาก ไม่ใช่ยาก
นี่ใบชายาเหรอ
เดี๋ยวชิมกันนะ
อืม รสชาติดีกว่าเบงมีอีก มันออกหวานน้ำนะ
มันบาง
บางโพด
มันบาง
อืม มันบางแต่แซ่บอยู่
อืมใบ ใบมันจังเลยหยัง
เสียงกรอบ
อืม ใบมันบางเอ้ยแซ่บอยู่แต่มันบางได้หน่อย
ก็จะห่อใบน้ำใบน้ำมาทอด ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนี่ครับ น้ำก็แห้งครับจากน้ำไม่ไหล อือ นี่ครับไก่ดำ นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับ เรียบร้อย เนี่ย ลายต่อไป โอเคครับเป็นว่าเสร็จพิธีเอาเทเลย นี่ครับเขาเรียกว่า เมนูยังก่อนนี่
อบไก่ดำสมุนไพร
อบไก่ดำ เทบึดรอด
โอ้ย
นี่ครับ เป็นในรสชาติพี่น้อง ใส่เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนี่ฮะ ไก่ดำอบสมุนไพร มีอย่างแน่ก็เดี๋ยวจะเบิ้งครับนี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ครับ หน้าตา นี่ครับ กระดูกกระดำเนื้อก็ดำแต่บ่ดำครับปกติ อันนี้มันเป็นไก่พันธุ์ผสมครับ ก็เลยบ่ดำ ดำเฉพาะ หนังกระดูก ซีมันก่อนพี่น้อง นี่ครับ น่องไก่ดำ ส้มตำครับพี่น้องขาดบ่ได้ คือส้มตำ นี่ครับ ใบหมากมีทอด กินกับลาบกินกับต้มกินยังก็แซ่บ ฟังเสียงครับกรอบ
คือเอาพอยัง
ข้าวหลามโรยโดดีน้อยนึงครับพี่น้อง ผมความพอดีเลย เดี๋ยวกินก็ตำมะฮุ่งก็ได้นี่ครับ ใบมีทอดกรอบกินกับส้มตำ ก็แซ่บดีกันครับ นี่
อ๋อแบบห้องน้ำ
นี่ครับเมนูมันนี่ก็คือ อบไก่ ดำสมุนไพร ประมาณนี้ครับบรรยากาศบ้านทุ่งมันนี้ฝนตกครับ อ่าแค่นี้ครับพี่น้องกินครับ